สวัสดีนะครับผม คลิปนี้ก็เดี๋ยวดู45ปั่นนานะครับ45รุ่น น่าจะเป็นรุ่นแรกครับ ตัวนี้อะไรญี่ปุ่นหรือประกอบญี่ปุ่นมาอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แหมคันนี้ก็ในรถผมครับได้เอ็กครับ นี่ครับปึ๊บ ดอกยางมีผลนะครับทุกคนดอกยางมีผล ไปครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้มันโคตรทนจริงๆครับดีดูฟรี ยางค่อนข้าง ที่จะหมดดอกครับ นี่ตีคู่กันไปเลยดูครับถ้าเรียวยางดีมันก็ไม่ค่อยติดนะครับรถอ่ะ ขยับมาได้ครับ ระบบเกียร์ระบบเฟืองอะไรทนจริงๆนะครับรุ่นนี้ ถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกว่า10 กว่าปีแล้วครับคันนี้10เท่าไหร่ปีไม่รู้นะ แต่10 กว่าแน่นอน โอ้โห ความทนนี่ยกให้เขาเลยครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นนะครับรุ่นนี้ ไป ลุยโลด เละๆไอ้ช้าๆแบบนี้เละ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 แบบเละละเอียดดีครับ <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ยลูกเพ่ <laughs> โอ้เกือบจะดับแต่กลับมาได้ครับ นี่แหละครับบ้านใครยังใช้อยู่ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกหน่อยผมอ่านอยู่นะครับคอมเมนต์ผมอ่านทุกคลิปแหละครับ บางทีก็ไม่ได้ตอบบ้างอะไรบ้างก็อย่าถือสานะครับแต่อ่านอยู่ครับ ไปเลยจะเสร็จแล้วครับอันนี้มาช่วยเขาปั่นเฉยๆนะ ผมเอารถมาช่วยเอารถผมมาช่วยปั่นเฉยๆครับ เฮ้ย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  โอ้ทำท่าจะฟรีครับจะขึ้นได้ครับ นี่ครับโอ้โห รุ่นคุณปู่ครับคันนี้ ทนจริงทนจัดต้องยกให้เขาเลย